สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอบไก่ให้พ่อใหญ่พี่น้อง อบขาไก่ค่ะ กับมันฝรั่ง แต่ว่ามันฝรั่งเฮ็ดมันฝรั่งสลัดเนาะค่ะเนาะนี่ ขั้นแรกก็ปอกเปลือกกัน นี่ไก่ วอร์มเตาไว้อยู่พี่น้อง เตาบ่ทันฮ้อนจัด อบบ่ทันได้ ท่าเตาฮ้อนก่อน บอกมันฝรั่งท่า ก็สิสลัดเฮ็ดสลัดมันคือเก่านั่นล่ะ สลัดมันฝรั่ง มันฝรั่งสลัดใส่ไข่ ไข่ก็ต้มไว้แล้วเพีย แม่บ้านก็สิกินซุปบักมี่ <laughs> กินอาหารฝรั่งบ่แล้วดอกพี่น้อง กินแล้วก็อิ่มบ่พอคาวก็อยากกินอาหารบ้านเฮาคือเก่า มันนั่น บ่ชินเนาะค่ะเนาะ ถึงว่าสิมาอยู่บ้านโดน อยู่เมืองนอกโดนก็ บ่ชินกับอาหารฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่สู้อาหารบ้านเฮาดอก ไปอยู่ไสก็คิดพ้อแต่บ้านเฮาคือเก่า อาหารบ้านเฮานี่ล่ะ ดีที่สุด ชินไผชินมันเนาะค่ะเนาะ บ้านเพิ่นก็ชินอาหารบ้านเพิ่น เพิ่นไปอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็กินอาหารบ้านเพิ่น บ้านเฮาอาหารไทยเพิ่นก็เสริมแหน่ มาอยู่บ้านพี่นี่ ยายบ่กินเด้ออาหารฝรั่ง ยายกินแต่อาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ กินอาหารอีสาน กินอาหารไทย ซอยมันฝรั่ง แล้วทุกผู้มักน้อยมักใหญ่เด้อพี่น้องจ๋า หั่นมันฝรั่ง ในนี้ก็สิมีน้ำตาล มีผงสลัดเนาะค่ะเนาะ ผงสลัดสำเร็จรูป มาคลุกเข้าคนนี้เข้ากัน บัดนี้ค่ะโยเกิร์ตค่ะ ใช้โยเกิร์ต โยเกิร์ตอ่า ออกส้มๆเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ก็ สลัดซานี่ หรือว่าวิปปิ้งครีมค่ะ ผสมกันกับโยเกิร์ต กับน้ำตาล แล้วก็ผงสลัด คลุกเข้าเพิ่นให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คันสลัดครีมก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าสลัดธรรมดาก็บ่ได้ใส่ครีมเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ อันนี้เราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาคลุกกันบัดนี้ เทคลุกกันเนาะค่ะ นี่แหละแคน ก็ตามด้วยน้ำมันมะกอก คันบ่มีน้ำมันมะกอกก็ใส่น้ำมันพืชนะเด้อพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชก็ได้ สำหรับไอ้ที่อยู่บ้านเฮาอาจจะบ่มีน้ำมันมะกอกเนาะค่ะเนาะ มันฝรั่งสลัด มันฝรั่งก็เอาไปต้มซะก่อนเด้อค่ะเด้อ ต้มมันฝรั่งก่อน ต้มมันฝรั่งใส่เกลือให้มันสุกก่อน แล้วบัดนี้เฮาก็มาให้มันเย็นแล้วก็เฮามาหั่น ให้เย็นซะก่อนเด้อค่ะเด้อ ว่าซั่นโยเกิร์ตเพิ่นสิ <laughs> ละลายค่ะ ให้ ให้ ให้มันฝรั่งเย็นซะก่อน แล้วก็ใส่ไข่ อืม อืม แซ่บแล้วค่ะ อร่อย อืม เอาไว้กินกับอัน ไก่อบเนาะค่ะเนาะ มันฝรั่งสลัดค่ะ หรือว่ากระตอเฟิ่นสลัดเนาะค่ะเนาะ